สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาอยู่ในการ รีวิวสไลม์ของเราเนาะ
ตัวการ์ตูนด้วยน่ารัก
มีตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักด้วยบน บนกระปุกนะตรงฝามันเนาะ นี่ก็จะเป็นสีของสไลม์ นี่พี่ซื้อมาเพียงกระปุกละ
ห้าบา
ห้าบาทว้าว
ท ห้าบาทเท่านั้น
ไหนเลือกสีไหนไปดูเลือกสีไหน
น้องตูนเลือกสิ น้องตูนบอกเอานี้ ดม
มานี่มา
อันนี้
สีไหน
อันนี้เก็บไว้ข้างๆก่อนนะคะ
โอเค นี่เป็นสีนี้เนาะเอ้าไปไหนแล้วล่ะมานี่มา ไม่เอาน้องหนูนี่
ตะกล้องแกะให้นะ
นี่แหละพี่เดี๋ยวพี่จะแกะสีให้ดูไปไหนไปไป นี่สีของมันนะ นี่ เดี๋ยวแกะออกมา
อันนี้นะคะเป็นสีเขียวนะคะในในกล้องอาจจะเห็นเป็นสีน้ำตาลนะคะ
เดี๋ยวพี่แกะออกมา
หรือว่าจะเห็นเป็นสีม่วงนะคะ จริงมันไม่ใช่นะคะ
มีกากเพชรด้วย
ใสนะคะ
อุ้ย
สูตรใสก็ต้องใสสิคะ
มันมีนิดเดียวนะคะมันก็เลยดูไม่เยอะแล้วก็ แผ่นนะคะมันก็เลยแผ่ไม่ค่อย กว้างเท่าไหร่ นี่ เมื่อสีต่อไปเลย
นี่ค่ะสีต่อไป จิ้มอันนี้จิ้มเดี๋ยวจิ้มให้ดูนะคะ
เดี๋ยวจิ้มให้ดูค่ะ สีชมพูว้าวฟุ้งฟริ้งมาก ได้อยากได้เป็นสีมุกมากกว่านะ
ในกล้องอาจจะมองดูเป็นม่วงๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะ สูตรนี้ถ้าจิ้มเยอะจะไม่ค่อยมีเสียงนะ
นี่แผลหน่อย
เหมือนใช้กรีนเชอรีนเลยค่ะ
อืมมันไม่ยืดนะเพื่อนๆมันไม่ค่อยยืดอะค่ะแล้วก็มีซื้อมาห้ากระปุกเลยเนาะก็ สีต่างๆนานาชนิด กระปุกนี้ไม่แกะแล้วกัน แกะเป็นสีอื่นไหนอ่ะนี่อันนี้เล่นไปแล้วจนมันดำปีเลย
อืมจิ้มนะ บางอันนะคะก็แกะออกมาดูแล้วเนาะ น้องตูน
อันนี้
อันนั้นนะคะเป็นสีออกขาวๆนะคะขุ่นๆนิดนึง มีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยกันก่อนนะคะเพราะว่าข้างนอกเขาคุยกันบกเวกโวยวายข้ามบ้านกันอย่างนี้เลยค่ะโอ้โหโคตรรำคาญเล่ยค่ะ
นี ว้าว
วิเป็นเลยเป็นงูเลยค่ะ
ประมาณ เดี๋ยวมาดูสีฟ้ากันเลย โอ้ยไม่ค่อยอยากจะแตะเท่าไหร่ให้ตะกล้องแตะมั่ง
สวยมากเลยค่ะแต่กล้องผู้หญิงนะคะ
ยืด
ถูกใจไม่ถูกใจก็อย่าลืมไลค์ให้หนู หรือ อย่าลืมให้ไลค์ให้ด้วยนะคะ โอ้ยสีฟ้าสวยมากเลยค่ะ เฮ้ยแต่กล้องชักจะชอบแล้วสิ
มันมันแผลยาก
ต่อไปนะคะเป็นสีนี้กันละกัน กล้องขอแกะค่ะ นี่ค่ะ ว้าว สีอย่างสวย
สีฟรุ้งฟริ้งน่ารักมากเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ตรงนี้กันก่อน สี เอ่อม่วงน้ำเงินน้ำเงินนะ ข้างล่างตุกมัน ใสเลย
เดี๋ยว
มาแผ่กัน
เดี๋ยวเรามาดูสีนี้กัน
มาแผ่กัน แผ่กันก่อน อีก้องแผ่ก่อนสิ
ทำไมต้องโวยวายด้วยล่ะเจ๊
ก็เธอไม่ทำตามที่ฉันบอกเลย
มืดๆก็ต้องขออภัยกันด้วยนะคะ
วายเอาเอาอีกสีนึงเถอะสีนี้มัน
อ่า สีชมพู
ตืด
ดีดีดี
ส่วนใหญ่สีชมพูก็จะมาแข็งมากเลยเนาะ
แต่แผลได้ดีค่ะ
อ๋อจบ
อ่ะ ใครอยากดูอันนี้บ้าง อ่ะ อันนี้ดูไปยังอ่ะ
ยัง
ยังใช่ไหม
พี่ก้องแกะได้ไหมพี่ก้อง
ได้ค่ะ
ไว้แบตจะหมด
นี่ค่ะ กล่องนี้แกะไปยังเอ่ย นี่ก็จะเป็น สี
แกะแกะไปยังเอ่ยแกะแล้วค่ะแกะไปเล่นนะคะ
สีเนี่ยนะคะ ออกสีแดงๆชมพูชมพูนะคะ ในกล้องนะในกล้อง ถูกใจไม่ถูกใจเม้นบอกด้วยนะคะ รีวิวก็อาทิตย์หนึ่งจะมีสักประมาณ คลิปสองคลิปนะคะ หรือช่วงนี้ติดเรียนค่ะ คือไปเข้ามัธยม ไม่บอกต้นหรือปลายนะจ๊ะ
แค่ดูสภาพตัวก็น่าจะรู้
นี่ยังใส่
หรือบางคนก็ดูไม่ออกบอกเลยก็
ยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลยนะ
นี่นะจิ้มให้ดู
นี่กระโปรงนะคะ ยังไม่เอาออกนอกห้อง
จิ้มไม่ค่อยฟินนะคะมันไม่ค่อยมีเสียง มันเหมือนแข็งไปเนาะ
คลิปหน้านะคะอาจจะมารีวิวเป็นพวก เอ่มอะไรต่างๆนานานะคะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ ลาเพียงเท่านี้นะคะ ขอเรียงก่อน ใครใครจะไม่
ไม่ให้
สำหรับนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ กับสไลม์สีสวยๆนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพิ่งลง YouTube ได้ไม่นานเมื่อนี้นะคะ อ่า น้องตูนหันหน้ามาหน่อย
หนูจะนอนอ่ะมายุ่งอะไรกับหนูเหรอ
อ่า
หนูจะนอน
โอเคตอนนี้บ๊ายบายค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ
กินนี่ปะ
สวัสดีค่ะ
ไม่เอากินน้ำ